ลายมือศรีรัตน์ถึงนักข่าว ขออยู่สงบเงียบ เขียนใส่กระดาษปิดหน้าประตู ขอบคุณสื่อที่ให้ความห่วงใยกำลังปฏิบัติธรรมภายในบ้าน ท่านผู้หญิงศรีรัตน์มีสารเขียนด้วยลายมือถึงกองทัพสื่อที่รอทำข่าวหน้าบ้านวัดเพลง ราชบุรี ใจความว่าเราขอขอบพระคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านที่ให้ความเป็นห่วงเป็นใยคอยติดตามมาเสมอเราขอความกรุณาผู้สื่อข่าวทุกท่านด้วยช่วงนี้เราขออยู่ปฏิบัติธรรมเงียบๆในบ้านหลังนี้พร้อมครอบครัวด้วยความสงบค่ะ ภายหลังขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วพระราชทานพระบรมราชานุญาตตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับทะเบียนฐานันดรประกาศณวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 โดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ดำเนินการตามที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารมีพระราชประสงค์ขอรับเงินพระราชทานจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อพระราชทานใช้ในการดำรงชีพและดูแลครอบครัวท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีได้กลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่บ้านในอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีแต่ยังไม่ปรากฏตัวออกสู่สาธารณชนท่ามกลางความสนใจของสื่อมวลชนที่ติดตามอย่างใกล้ชิดโดยมีรายงานเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมว่ายังคงมีกองทัพสื่อมวลชนทั้งในพื้นที่และส่วนกลางจากหลายสำนักเฝ้าติดตามรอรายงานสถานการณ์และความเคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าบ้านของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีเลขที่ 149 หมู่ 6 บ้านวัดเพลงอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีโดยท่านผู้หญิงศรีรัตน์ยังคงเก็บตัวปฏิบัติภารกิจอยู่ภายในบ้านไม่มีการทำบุญตักบาตรเหมือนทุกวันหรือมีใครเดินออกจากบ้านไปไหนรวมทั้งไม่มีบุคคลภายนอกเข้าไปด้วยขณะที่พระครูพิสารจริยาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดประดู่เปิดเผยเพียงสั้นๆกับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ว่าวันนี้ทางครอบครัวสุวดีไม่ได้นิมนต์พระจากวัดไปรับบิณฑบาตช่วงสายวันเดียวกันนายสมศักดิ์ไส้โลนายกอบต.วัดเพลงพร้อมเจ้าหน้าที่จากอบต.วัดเพลงนำรถบรรทุกหินดินลูกรังและทราย 20 คันรถมาเทถมบริเวณถนนสายวัดเพลงปากท่อเยื้องหน้าบ้านพักท่านผู้หญิงศรีรัตน์ประมาณ 30 เมตรพร้อมกับนำป้อมพักสายตรวจแบบนกดาวสำเร็จรูปที่เคยอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านพัก ท่านผู้หญิงศรีรัตน์มาติดตั้งใหม่เพื่อไว้เป็นจุดบริการประชาชนและเป็นจุดพักสายตรวจสภ.วัดเพลงโดยมีพันตำรวจโททรงศักดิ์แก้วผลน้อยสภ.วัดเพลงนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.วัดเพลง ทั้งในและนอกเครื่องแบบมาตั้งด่านจุดตรวจบริเวณสามแยกซอยลงเลื่อนข้างบ้านพักท่านผู้หญิงศรีรัตน์เพื่อรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษพันตำรวจโททรงศักดิ์กล่าวถึงเหตุผลการตั้งจุดตรวจบริเวณดังกล่าวว่าเนื่องจากบริเวณซอยลงเลื่อยเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีกับอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามมักมีผู้ก่อเหตุอาชญากรรมใช้ในการหลบหนีหลังก่อเหตุอยู่เป็นประจำเลยต้องมีการตั้งจุดพักสายตรวจและด่านตรวจเป็นพิเศษไม่เกี่ยวกับการเพิ่มกำลังรักษาความปลอดภัยแก่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เพราะท่านผู้หญิงศรีรัตน์ขณะนี้ถือเป็นสามัญชนการปฏิบัติตัวจึงเหมือนประชาชนทั่วไปไม่มีอะไรเป็นพิเศษขอย้ำว่าการตั้งป้อมตำรวจใกล้บ้านท่านผู้หญิงศรีรัตน์เป็นจุดเหมาะในการให้บริการประชาชนทั่วไปให้ปลอดภัยรวมทั้งการรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆไม่เกี่ยวกับท่านผู้หญิงศรีรัตน์และอยากทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนที่ยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าบ้านของท่านให้เฝ้าทำข่าวอยู่ที่ศาลาฝั่งตรงข้ามหน้าบ้านที่เคยเป็นกองรักษาการโดยให้ลงทะเบียนแจ้งชื่อและหน่วยงานที่สังกัดเพื่อในการตรวจสอบความปลอดภัยด้านนายแพทย์ชวนนท์อิ่มอาบผอ.โรงพยาบาลวัดเพลงกล่าวถึงกรณีมีแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลวัดเพลงพร้อมกล่องอุปกรณ์แพทย์เข้าไปในบ้านพักท่านผู้หญิงศรีรัตน์เมื่อเย็นวันที่ 16 ธันวาคมว่าโรงพยาบาลได้รับการประสานจากครอบครัวสุวดีให้จัดแพทย์และพยาบาลมาช่วยดูแลและฉีดยารักษาโรคเบาหวานให้กับนางวันธนีสุวดีมารดาท่านผู้หญิงศรีรัตน์ซึ่งมีอาการโรคเบาหวานกำเริบไม่สะดวกจะเดินทางไปตรวจรักษากับหมอเจ้าของไข้ที่กรุงเทพมหานครตนพร้อมกับพยาบาลได้เดินทางไปดูแลอาการและฉีดยาให้และช่วยสอนคนในบ้านให้สามารถดูแลและปฐมพยาบาลผู้ป่วยเบาหวานในเวลาฉุกเฉินอย่างไรก็ตามนางวันธนีก็ไม่ได้เป็นอะไรมากสุขภาพโดยทั่วไปแข็งแรงและแจ่มใสดีโดยขณะที่ไปรักษาท่านผู้หญิงศรีรัตน์ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย ต่อมาเวลา 16:45 น.พันตำรวจโททรงศักดิ์แก้วผลน้อยสภ.วัดเพลงได้รับการประสานจากแม่บ้านท่านผู้ หญิงศรีรัตน์สุวดีแจ้งว่าท่านผู้หญิงศรีรัตน์มีสารถึงสื่อมวลชนที่เฝ้าติดตามทำข่าวท่านผู้หญิงท่านบริเวณหน้าบ้านโดยพันตำรวจโททรงศักดิ์ได้ไปรับสารดังกล่าวจากบริเวณประตูบ้านในซอยโรงเลื่อยมาให้กับสื่อมวลชนได้ถ่ายรูปก่อนจะนำไปเคลือบพลาสติกนำมาติดประกาศที่ประตูหน้าบ้านฝั่งริมถนนสายวัดเพลงปากท่อโดยสารดังกล่าวท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้ใช้ปากกาหมึกสีน้ำเงินเขียนด้วยลายมือลงบนกระดาษสีขาวขุ่นขนาด A4 มีใจความว่า เราขอขอบพระคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านที่ให้ความเป็นห่วงเป็นใยคอยติดตามมาเสมอเราขอความกรุณาผู้สื่อข่าวทุกท่านด้วยช่วงนี้เราขออยู่ปฏิบัติธรรมเงียบๆในบ้านหลังนี้พร้อมครอบครัวด้วยความสงบค่ะลงชื่อศรีรัตน์ 17 ธันวาคม 2557 ก่อนหน้านี้เมื่อเวลา 14:40 น.หลังจากประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนที่มาเฝ้าติดตามทำข่าวที่บริเวณหน้าบ้านพักท่านผู้หญิงศรีรัตน์พันตำรวจโททรงศักดิ์แก้วผลน้อยสภ.วัดเพลงได้ติดต่อประสานกับคนในบ้านท่านผู้หญิงศรีรัตน์เพื่อขอท่านผู้หญิงศรีรัตน์หรือตัวแทนได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนที่มาเฝ้าติดตามทำข่าวอย่างต่อเนื่องหลายวันจากนั้นประมาณ2 ชั่วโมงให้หลังท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้มีสารออกมาแจ้งให้สื่อมวลชนทราบ พระราชทาน200 ล้านให้ศรีรัตน์ใช้ในการดำรงชีพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประธานทรัพย์สินใช้เอกสารชี้แจงรายละเอียดระบุทำตามพระราชประสงค์ สมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร่อนเอกสารข่าวแจ้งข้อเท็จจริงเงิน200 ล้านบาทเป็นเงินที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ดำเนินการตามที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมีพระราชประสงค์ขอรับเงินพระราชทานเพื่อพระราชทานให้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีใช้ในการดำรงชีพและดูแลครอบครัวขณะที่พระครูพิสารจริยาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดประดู่อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีเผยท่านผู้หญิงศรีรัตน์นิมนต์พระสงฆ์9 รูปไปรับบิณฑบาตที่บ้านทุกวัน และไม่ได้ขอคำชี้แนะการปฏิบัติธรรมเพิ่มเพราะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ดีถือพรหมวิหารสี่มาตลอดไม่เคยลืมชาติกำเนิดไม่เคยลืมท้องถิ่นบ้านเกิดแต่ยังเก็บตัวเงียบไม่ออกจากบ้านด้านคดีตำรวจออกหมายจับรองเต่าและคนสนิทพลตำรวจตรีโกวิทรวม2 คนข้อหาฟอก เงินหลังเข้าไปสอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหาในเรือนจำพบความเชื่อมโยง ขณะที่การย้ายล้างบางตำรวจสังกัดบชก.เครือข่ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์อย่างอื่นเจอปัญหาไม่มีตำรวจนอกหน่วยอยากย้ายมาสังกัดคำสั่งแต่งตั้งตำรวจระดับสวรองผบก.เลยติดขัดเป็นลูกโซ่ทั่วประเทศ กรณีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเป็นลายลักษณ์อักษรว่าขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วพระราชทานพระบรมราชานุญาตตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับทะเบียนฐานันดรประกาศณวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 หลังจากนั้นท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีตามที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นปฐมจุลจอมเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เดินทางกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมกระทรวงการคลังได้แจกจ่ายเอกสารข่าวฉบับที่ 106/2557 ลงวันที่ 15 ธันวาคม 2557 เรื่องการชี้แจงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กรณีการพระราชทานเงินให้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีข้อความว่าตามที่มีข่าวว่าท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีได้รับเงินพระราชทานจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นนายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ชี้แจงว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ดำเนินการตามที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารมีพระราชประสงค์ขอรับเงินพระราชทานจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อพระราชทานให้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีใช้ในการดำรงชีพและดูแลครอบครัวต่อไปอันหนึ่งขอให้สื่อมวลชนทั้งหลายโปรดงดการนำเอกสารใดๆซึ่งไม่เหมาะสมที่จะเผยแพร่ลงในสื่อทุกชนิดด้วย ด้านความเคลื่อนไหวของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดทั้งวันที่ 15 ธันวาคม ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดียังคงเก็บตัวปฏิบัติธรรมอยู่ภายในบ้านที่อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีอย่างเงียบสงบพื้นที่ที่เคยเป็นที่พักของผู้ติดตามและคนดูแลบ้านถูกปิดเงียบไม่มีผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับบ้านสุวดีเดินทางเข้าออกนอกจากพระสงฆ์จากวัดประดู่อำเภอวัดเพลงจำนวน9รูปที่นั่งโดยสารรถตู้เข้าไปรับบิณฑบาตภายในบ้านเท่านั้นทั้งนี้ในช่วงเช้าวันเดียวกันท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้ทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเช้าเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมกับนายอภิรุธและนางวันธนีสุวดีบิดามารดาบริเวณลานสนามหญ้าหน้าบ้านโดยมีชาวบ้านที่สนิทและคนใกล้ชิดครอบครัวสุวดีเดินทางมาร่วมทำบุญด้วยอย่างไรก็ตามชาวบ้านในพื้นที่ต่างให้ข้อมูลว่าหลังจากที่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เดินทางกลับบ้านยังไม่เคยเห็นออกมาจากบ้านเลยขณะที่พระครูพิสารจริยาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดประดู่อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่าครอบครัวท่านผู้หญิงศรีรัตน์มานิมนต์พระจากวัดประดู่จำนวน9รูปไปรับบิณฑบาตตอนเช้าภายในบ้านเป็นประจำทุกวันเหมือนทุกครั้งที่ท่านกลับมาเยี่ยมบ้านไม่ได้ขอคำชี้แนะในการปฏิบัติธรรมอะไรเพิ่มเติมเพราะปกติท่านผู้หญิงศรีรัตน์เป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ดีถือพรหมวิหารสี่มาโดยตลอดท่านไม่เคยลืมชาติกำเนิดไม่เคยลืมท้องถิ่นบ้านเกิดทุกครั้งที่ท่านมีโอกาสกลับบ้านที่อำเภอวัดเพลงท่านจะมาทำนุบำรุงท้องถิ่นให้เจริญอยู่เสมอที่ท่านผูกพันกับวัดประดู่เพราะที่นี่อยู่ในบ้านเกิดของท่านกระดูกคุณย่าของท่านผู้หญิงก็ฝังอยู่ที่วัดนี้เจ้าอาวาสวัดประดู่เปิดเผยด้วยว่าส่วนกรณีมีสื่อหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งไปเขียนว่าวัดประดู่ได้รับการแต่งตั้งเป็นวัดพระอารามหลวงเพราะได้รับการช่วยเหลือวิ่งเต้นจากนายอภิรุธสุวดีขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงเรื่องนี้ไม่เคยเกี่ยวข้องกับนายอภิรุธเลยการที่วัดประดู่ได้รับพระราชทานยกฐานะเป็นวัดพระอารามหลวงเนื่องจากเป็นวัดเก่าแก่อายุ100 ปี มีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องรัชกาลที่ 1 และรัชกาลที่ 5 รวมทั้งสมเด็จพระสังฆราชเคยเสด็จมาประทับส่วนพระองค์ที่วัดนี้สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติจึงเสนอชื่อวัดให้ได้รับการพิจารณายกฐานะเป็นวัดพระอารามหลวงเนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครองราชย์ครบ 60 ปีไม่เข้าใจว่าผู้ที่เสนอข่าวดังกล่าวมีเจตนาอะไรส่วนความเคลื่อนไหวเรื่องการดำเนินคดีที่บชน.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพนักงานสอบสวนสำนวนคดีการฟอกเงินเครือข่ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ขออนุมัติหมายจับพันตำรวจโททรงรักขุนศรีรองผกก.6 บกป.หรือรองเต่าตามหมายจับศาลอาญาที่ 2264/2557 ลงวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 และขออนุมัติหมายจับนายทรงพลทรงศิลป์ตามหมายจับศาลอาญาที่ 2263/2557 ลงวันที่ 14 ธันวาคม 2557 ข้อหาร่วมกันฟอกเงินหลังจากพนักงานสอบสวนคดีฟอกเงินนำโดยพันตำรวจเอกชยุทธมารยาทรองผู้กำกับน.2 พร้อมคณะพนักงานสอบสวนบกป.เข้าไปสอบปากคำพลตำรวจตรีบุญสืบไพรเถื่อนอดีตผบกรน.และพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์อดีตรองผบชก.กรณีการรับส่วยน้ำมันเถื่อนและฟอกเงินพบว่าพันตำรวจโททรงรักมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์และการกระทำความผิดให้พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์และไม่ยอมเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกและขาดราชการครบกำหนด 15 วันจึงถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนส่วนนายทรงพลเป็นลูกน้องคนสนิทดูแลบัญชีการเงินให้พลตำรวจตรีโกวิทส่วนกรณีสอบสวนคดีพฤติกรรมแอบอ้างเบื้องสูงในนามคณะบุคคลน้ำทิพย์เลขที่ 2/3 หมู่ 9 ถนนทวีวัฒนาแขวงทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนากทมประมูลขายน้ำพริกประเภทต่างๆมีนางสุดาทิพย์ม่วงนวลอายุ 48 ปีผู้ต้องหาร่วมกับนางสาวปาริดาหลักเฉลิมพรอายุ 25 ปีแอบอ้างเบื้องสูงประมูลเครื่องเสวยในนามคณะบุคคลปนสุขขายผักสดและผักต้มส่งวังอัมพรและวังสุโขทัยมีรายงานระบุว่าพลตำรวจตรีพงษ์พันธ์วรรณพักษ์ผบกน.1 สั่งการให้คณะพนักงานสอบสวนเข้าไปสอบปากคำนางสุดาทิพย์ว่ามีผู้เกี่ยวข้องที่มีลักษณะแอบอ้างกระทำความผิดตามมาตรา 112 อีกหรือไม่ส่วนการออกหมายจับเรียกนางสาวปาริดามาสอบปากคำเพิ่มเติมขณะนี้ออกหมายเรียกไปแล้วจากการตรวจสอบประวัติของนางสาวปาริดาทราบว่าเป็นลูกสะใภ้ของนางสุดาทิพย์ทั้งนี้พลตำรวจโทศรีวรารังสิพรามนกุลผบชน.สั่งการให้พนักงานสอบสวนเร่งสรุปสำนวนคดีความผิดตามมาตรา 112 พื้นที่สน.สามเสนและสน.ลาดพร้าวให้เสร็จสิ้นภายในอาทิตย์นี้เพื่อส่งสำนวนให้คณะพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาต่อไปที่สตช.พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผบ.ตร.กล่าวว่าการสอบสวนทางวินัยคดีพลตำรวจโทพงษ์พันธ์ฉายาพันธ์อดีตผบชก.พร้อมพวกจรีตำรวจสรุปมาถึงตนแต่ถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับแต่ขอยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นไปตามระเบียบบังคับและกฎหมายไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีหรือสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จถ้ามีมูลและมีความผิดตามข้อกล่าวหาต้องดำเนินการตามขั้นตอนอาจจะปลดออกให้ออกหรือไล่ออกก็แล้วแต่อยู่ที่ผู้รับผิดชอบจะเสนอขึ้นมาว่าอยู่ขั้นใดส่วนการดำเนินการถอดยศต้องดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนขณะนี้อยู่ในขั้นการสอบสวนแต่ขณะที่สืบสวนอาจมีข่าวว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง 20-30 คนแต่หลังสอบสวนบางคนอาจจะไม่ผิดก็คือไม่ผิดผบ.ตร.กล่าวด้วยว่าตำแหน่งผบชก.ที่ว่างยังไงก็ต้องแต่งตั้งที่ส่งพันตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริผู้ช่วยผบ.ตร.ไปรักษาการเพราะเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถทำงานเป็นที่ประจักษ์ว่าทำงานได้ดีแต่ต้องยอมรับว่างานในหน้าที่มีเยอะรับผิดชอบหลายด้านเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาตนจะต้องตั้งผู้มาทำหน้าที่ผบชก.ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนตัดสินใจว่าจะมอบให้ใครทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเข้าไปหารือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฐานะผู้รับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติคงไม่ตัดสินใจเพียงลำพังทุกคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่ในข่ายเป็นได้ทุกคนพลตำรวจตรีธิติราช หนองหานพิทักษ์รองผบชก.ก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถหรือแม้แต่รองผบชก.คนอื่นๆก็สามารถเป็นได้วงรอบการแต่งตั้งระดับนายพลผ่านไปแล้วขณะนี้อยู่ในระหว่างแต่งตั้งระดับรองผบก.ถึงสวดังนั้นเมื่อการแต่งตั้งระดับนี้เสร็จอาจดำเนินการต่อหรืออาจจะแต่งตั้งใครไปทำหน้าที่รักษาการผบชก.แทนพลตำรวจโทประวุฒิเพื่อแบ่งเบาหน้าที่ ส่วนการแต่งตั้งยกย้ายตำรวจระดับสวรองผบก.ในบชก.มีรายงานข่าวจากกองบังคับการปราบปรามระบุว่าการแต่งตั้งยกย้ายครั้งนี้ถือว่าเป็นการล้างบางครั้งใหญ่ที่สุดในบชก.มีนายตำรวจระดับสวรองผบก.ทุกบก.ในสังกัดจะถูกเสนอชื่อย้ายออกนอกหน่วยทั้งสิ้น202 นายถือว่าเป็นการย้ายครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมานายตำรวจที่ถูกเสนอชื่อทั้งหมดถูกมองว่าเป็นนายตำรวจที่อยู่ในเครือข่ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ทั้งหมดจะถูกเสนอชื่อย้ายออกไปยังกองบัญชาการต่างๆทั่วประเทศ บก.ที่มีผู้ถูกเสนอชื่อย้ายออกนอกหน่วยมากที่สุด คือตำรวจสังกัดกองบังคับการปราบปราม ถูกเสนอชื่อออกนอกหน่วยมากถึง 50-60 นาย หรือคิดเป็น 25% ของตำรวจทั้งหมด นอกจากนั้นเป็นสังกัดกองบังคับการตำรวจทางหลวง กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยี และกองบังคับการตำรวจน้ำเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่า ผู้ที่ถูกยกย้ายส่วนใหญ่ ครั้งนี้ถูกกำหนดให้ย้ายไปสังกัดพื้นที่ห่างไกลความเจริญ ตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศ เนื่องจากผู้บังคับบัญชาพิจารณาว่า เป็นการลงโทษจากการกระทำความผิดร่วมกับเครือข่ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์แม้จะไม่ได้ถูกดำเนินคดีด้วย แต่การยกย้ายเริ่มประสบปัญหา เนื่องจากจำนวนตำรวจที่ถูกย้ายออกจากบชก.มีจำนวนมากกว่าที่สมัครใจย้ายมาอยู่ในสังกัด และตำรวจในพื้นที่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่เป็นคนที่